อย่าไปบอกพี่โก้นะคะ รักกันดีมาก
แต่ว่าพี่โก้จะดีใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเพลงที่ถูกนำมาร้อง cover
หลายเวอร์ชันใช่ค่ะเพราะมากเลยค่ะพี่เพราะจริงๆค่ะพี่โคตรเพราะเลยค่ะพี่
ป๊อปปองกูลก็ร้องเนาะ
จริงๆคือหนูแบบ
ตายแล้ว ยกหางแม่ลอยไปนู่นแล้วจ้ะ
หนูรู้สึกว่าพี่เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมันแบบโลกมันสวยงามอะ
อย่าให้พี่พูด
ฮะ
ให้พี่ร้องอย่างเดียวอย่าให้พี่พูด
อ๋อ สวยงามจริงๆคือหนูรู้สึกว่าอาชีพนักร้องมันเป็นอาชีพหนึ่งที่เหมือนแบบเรามอบความสุขให้คนอื่นอะ
ค่ะ
แล้วบางทีเรากลับบ้านเราก็ หาความสุขไม่เจอ เข้าใจไหมคะ
ฉันนึกอยู่อย่างเดียวเพราะไม่มีผัวอยู่ หรือยังไงหรือยังไงลุลา
ไม่หนูก็เลยมานั่งนึกดูว่าในเมื่อเรามอบความสุขคนอื่นไปแล้วเนี่ยเวลาที่เขาสนุกกับเราร้องเพลงกับเราแล้วเขามอบกลับมา
ค่ะ
นั่นแหละที่เป็นความสุขของหนูณปัจจุบันนี้
โอ้ ซึ้งมากเลยอยากจะบอกอีกนิดนึงว่า
สวยไหมคะ
ฉันเกลียดขนตาล่างเธอมาก มันทำให้ความซาบซึ้งหายไปฉันจะหัวเราะ ขนตาล่างเธอติดขนตาล่างด้วยอ่ะ
ก็หนูไม่มีอ่ะพี่เข้าใจไหมว่าผู้หญิงหมวยอ่ะขนตาก็ไม่มีคิ้วก็ไม่มีขนตาล่างก็ไม่มีแต่ขนอย่างอื่นนะมี เศร้ามาก
นางบอกว่า หนึ่งสิ่งที่นางบอกว่าอยากทำก่อน
ก่อนเลยคะ
นางบอกว่าก่อนตาย
อ่า
มันเป็นแบบในความฝันของคนเรามันจะมีเขาเรียกว่ามันเราจะเขียน list วางไว้นะคะว่าเราอยากจะทำอะไรจริงแล้วมันเป็น list ที่ควรเขียน ตั้งแต่ ยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเราอาจจะกลับไปทำในสิ่งที่เราเคยทำมาแล้ว
ค่ะ
ไม่เคยทำมาก่อนตอนเด็กๆแต่มาทำในตอนนี้ใครจะว่าตลกว่ะทำไมไปเที่ยวสวนสนุกหรือซื้อของเล่นบางอย่างเราก็ไม่เป็นไรเราก็เพื่อเป็นการเติมเต็มชีวิตให้กับเราหนึ่งสิ่งนั้นลุลาบอกว่าคือการได้ร้องเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
อ่า อืม ใช่ค่ะคือฝันเป็นจริงแล้วใน
กับพี่
checklist หนึ่ง checklist ของหนูคือได้ร้องเพลงคู่กับพี่คิมแล้ววันนี้ได้ร้องแล้วขอบคุณพี่คิมจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอให้ทุกๆคนทำ list ไว้นะคะแล้วก็เช็คไปได้ทำอะไรบ้างแต่หนึ่งในบางคนอาจจะมี10ข้อหรือบางที100ข้อ1ใน100หรือ1ใน10นั้นก็คือการต้องมีผัวนะจ๊ะ
คือเรื่องแก่เนี่ยหนูไม่เศร้าเลยอะหนูเศร้าเรื่องเดียวหนูไม่มีผัวเนี่ยแหละ
เธอรู้ไหมว่าอีกหน่อยเขาจะจัดท่านอนตอนตายเนี่ยปิดท่าเปลี่ยนท่าไปเลยถ้าเกิดว่า
เป็น
ตายโดยแบบไม่มีผัวคือไม่มีผัวเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่พี่
คือบางคนก็เสียชีวิตสามีอาจจะตายไปแล้วหรืออะไรโอเคแต่ว่าคือไม่มีผัวเลย
อ่าสาวโสด
คือเคยมีแล้วว่ามาแก่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครเลย
อ่า อ่าท่าอะไรพี่
ปกติท่าของคนตายจะเป็นอย่างนี้
อ่าแล้วถ้าเป็นคนโสด
ฉันทำเหมือนมากครับฉันบอกเลยว่าฉันทำเหมือนถ้าเอาสำลีสองก้อนยัดตรงนี้ฉันจะยิ่งโคตรเหมือนแล้วปากจะอ้าๆหน่อย
เราแต่งหน้าเต็มด้วยอ่ะ
แต่งหน้ามันต้องเป็นทรงนั้นต้องแต่งหน้าศพเสร็จแล้วแล้วจะนอนอย่างงี้ฝากถือแป๊บนึง
อ่ะ อะค่ะ อ่าอันนี้คือคนธรรมดาที่มีครอบครัวมีอะไรแล้วอ่ะแล้วถ้าคนโสดอ่ะ คือในอดีตไม่ได้ใช้
เป็นการบอกถ้าเกิดว่ายมทูตมารับไปก็บอกว่าฉันยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้
ชาติหน้าส่งฉันมาใหม่
อ่า
ของที่แม่มีใช้ไปนะจ๊ะอย่าไปคิดว่าเสียเปรียบได้เปรียบเดี๋ยวนี้เราไม่เรียกแฟนว่าแฟนเท่าไหร่เราเรียกว่า special guest เราหาคำมาเรียกที่จะทำให้เราไม่ผูกมัดกันนานๆเราจะบางทีเราคบเป็นชั่วคราวหรือค้างคืน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นซีซั่น
ค่ะ
หรืออะไรเขาเป็น special guest
เดี๋ยวนี้เขาเป็น episode แล้วค่ะพี่
ค่ะหาเป็น episode ด้วยเหรอเป็น episode ด้วย
เอาเป็น episode ค่ะพี่หนึ่งสองสามสี่
ถ้าใครที่ค้ำจุนอุปถัมภ์เรามีทรัพย์สินให้เราด้วยเราก็เรียกเขาพิเศษขึ้นมานิดนึงว่าคุณลูกค้า
อ่ะลูกจดลูกจดจดจด
เรียกแฟนน่ารักจะตายเขาจะเรียกคนนู้นคนนี้ก็เรียกอะถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรกินอะไรก็หารกันก็เรียกว่าเป็น
แม่สอนแล้ว
special guest
Special guest
แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ให้ตังค์มั่งอะไรมั่งคุณลูกค้านะฟังแล้วเขาจะดูเป็นป่ามากเขาจะเป็นการยกย่องเขาอย่างหนึ่ง
แล้วเขาต้องวางเงินไว้ตรงไหนพี่
อะไรนะคะ
เขาต้องวางเงินไว้ตรงไหน
หัวเตียงดีที่สุด
อ๋อโอเค
พอตื่นมาเราก็เอามือคว้าโทรศัพท์เราก็มือไปแปะโดนนี่ใช่ไหม
เห็นไหม
ใช่ไหม
เห็นไหมผู้หญิงมีประสบการณ์
ไม่ได้เอามาทำผัวก็วางตังไว้หัวเตียงได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
พี่คิมหนูมีเซอร์ไพรส์หนึ่งอันฮะ
เขาไม่เข้าใจฉันใช่ไหม
ใช่ หนูบอกเลยว่า
เขาอาจจะรู้สึกอยู่ว่าพี่เขาพูดอะไรการเป็นผู้หญิงอ่ะไปทำอะไรอย่างนั้นมันเสียหาย
หนูบอกว่าเขากำลังเช็ค
เชื่อพี่
Facebook กันอยู่
ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆ เชื่อพี่ มันจะมีแต่ได้ก็ได้
จดไว้ลูกแม่สอนแล้วต้องจดไว้
เดี๋ยวพี่ก็พูดเล่นๆเปื่อยแต่กี้หนูว่าอะไรนะ
หนูมีเซอร์ไพรส์
Surprise cake
คือเมื่อ3 วันที่แล้วเนี่ยเป็นวันเกิดของหนู แล้วหนูเนี่ยไม่ได้ฉลองอะไรเลยเพราะว่ามัวแต่ซ้อมกับ มีงานแถลงข่าว
ค่ะ
หนูก็เลยจะรบกวนคุณแม่ค่ะช่วยร้องเพลง Happy Birthday ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เป็น PG จังหวะสวิงค่ะพี่
อ๋ออยากได้แบบสวิงเหรอ
ใช่
โอ๊ยปกติร้องแบบสามช่า
แจ๊สซี่ เอาเหรอ เอาไงดีอะ
ร้องไปสักท่อนหนึ่งให้เป็นสวิงของเขาแล้วก็กลับมาหาเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ว่านสามชามา เราต้องฉลองกันแบบล่าเริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ปีนี้หนูครบรอบ40 ปีแล้วจ้า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Happy birthday to you เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ วงหนูแม่งตามไม่ทันว่ะ
ทำไมล่ะ
พี่อวยพรลูกอวยพรน้องหน่อย
เอาเป็นสวิงเพราะๆดีกว่าในเป็นจริงเป็นจังเดี๋ยวเกิดบันทึกภาพไปตะกี้สูงจนแม่ปีนแบบปีนมดลูกขึ้นไปร้องแล้ว
คีย์จีสูงไปไหม สูงไปเหรอ
สูงมากอ่ะไม่เป็นไรคีย์นั้นได้ถ้าเป็นแจ๊สนะคะ
สูงไปใช่ไหม อ๋อ
อ่ะลองร้องเลยจ้ะ
อ่ะ
คนอะไรวะร้องเพลง Happy Birthday ให้ตัวเอง
Two one two three Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you, baby, that's right. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ต่อให้ตัวเองแม่อวยพรหน่อยขอให้หนูมีผัวไวๆตอนนี้หนูอยากมีผัวใจจะขาดแล้วเนี่ย
กลายเป็น topic ที่เราเอามาคุยกันอย่าง ทุกวันนี้สะดวกปากมากนะจ๊ะเพราะผู้ชายหายากแล้ว
อายุเยอะแล้วไม่เป็นไรหรอก
แล้วเราก็มีเวลาน้อย
เอางี้ดีกว่าหนูเปลี่ยนละ คำที่หนูอยากจะได้ wish ของหนูก็คือหนูอยากให้พี่คิมมีผัวสักทีค่ะ Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
ตกลงวันเกิดพี่ใช่ปะ
ลุลา เอาแม่มา